กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด จากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้อำนวยการจังหวัดถึงในอำเภอทุกอำเภอผู้อำนวยการอำเภอนายกเทศมนตรีเมืองทุกแห่งผู้อำนวยการท้องถิ่นข้อความด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่าฤดูร้อนของประเทศไทยจะเริ่มต้นในช่วงสัปดาห์ที่ของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด และประเทศไทยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา หนึ่ง หนึ่ง สององศาเซลเซียสพร้อมทั้งแจ้งเตือนจำนวนสจังหวัด ที่มีแนวโน้มค่าอุณหภูมิสูงสุดจากค่าสถิติย้อนหลังปี สองห้าหกหก ได้แก่จังหวัดตาก สี่สิบสี่ หก องศาเซลเซียส อุดรธานี สี่สิบสี่ หนึ่ง องศาเซลเซียส หนองคาย สี่สิบสาม องศาเซลเซียส เพชรบูรณ์ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส และหนองบัวลำพู สี่สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงฤดูร้อนปี สองห้าหกเจ็ด นี้อาจมีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่อันเนื่องมาจากอากาศร้อนในห้วงเวลาดังกล่าวขอให้อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามแนวทางดังนี้ดังนี้ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ถึงข้อควรระวังและการปฏิบัติตัว ให้ปลอดภัยจากภาวะโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก ดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง โรคลมแดดหรือฮีทสโตรกเกิดจากภาวะที่ร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไปจนทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงเกินกว่าองศาเซลเซียสโดยมีอาการที่เป็นสัญญาณเตือนการเกิดโรคลมแดดจะมีอาการหน้ามืดปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนเพ้อกระวนกระวายหายใจเร็วหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตต่ำลงตัวร้อนจัดและร้อนนอขึ้นเรื่อยๆผิวหนังแห้งและไม่มีเหงื่อหนึ่ง ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคลมแดดได้แก่ผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแดดเด็กอายุต่ำกว่าสองปีผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคอ้วน ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอและผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากเป็นประจำ หนึ่ง สิ่งที่ต้องรีบปฏิบัติหากพบผู้ป่วยมีอาการเป็นโรคลมแดด หนึ่ง พาผู้ป่วยเข้าในที่ร่มและมีอากาศถ่ายเทจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนราบยกเท้าให้สูงขึ้นทั้งข้างเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดช่วยถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยให้เหลือน้อยชิ้นลงจากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบตามร่างกายเช่นบริเวณซอกคอตามลำตัวรักแร้หน้าผากขาหนีบเพื่อช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายผู้ป่วยโดยเร็วพร้อมใช้พัดลมช่วยระบายความร้อนรีบติดต่อทีมแพทย์ฉุกเฉินทันทีเพื่อส่งตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหนึ่งข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวเพื่อให้ปลอดภัยและลดโอกาสการเกิดโรคลมแดด หนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนที่ระบายความร้อนได้ดีและอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกลดหรือหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานหากจำเป็นต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งคอวันสวมแว่นกันแดดสวมหมวกปีกกว้างหรือกางร่มควรดื่มน้ำให้มากกว่าปกติและหลีกเสี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ปล่อยให้เด็กผู้สูงอายุหรือสัตว์เลี้ยงอยู่ภายในรถที่จอดไว้กลางแจ้ง ส ควรดูแลเด็กและผู้สูงอายุเป็นพิเศษปัจจุบันประเทศไทยใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนซึ่งภาวะอากาศที่แห้งและร้อนระอุส่งผลให้เกิดเหตุเพลิงไม่ได้ง่ายกว่าปกติบ่อยครั้งที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อจนเกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินดังนั้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ขอให้ประชาสัมพันธ์แนวทางการปฏิบัติให้เกิดความปลอดภัยต่อการเกิดอัคคีภัยดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบอุปกรณ์ฟ้าให้อยู่ในสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัยปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งานไม่เสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดกับรางปลั๊กไฟสายพ่วงเดียวกันใช้ปลั๊กไฟแบบถาวรที่ติดผนังกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าตลอดเวลารวมถึงติดตั้งระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรมันตรวจสอบถังก๊าซและเตาแก๊สให้อยู่ในสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัยเพิ่มความระมัดระวังในการประกอบอาหารและดับไฟกันบุหรี่ให้สนิทก่อนทิ้งเลือกใช้กระถางธูปหรือเชิงเทียนที่เป็นภาชนะทนไฟรวมถึงดับธูปเทียนให้สนิททุกครั้งสจัดสภาพแวดล้อมของที่พักอาศัยให้มีความปลอดภัยไม่วางสิ่งของกีดขวางช่องทางเดินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินต้องออกจากตัวบ้านเตรียมความพร้อมกำลังพลเครื่องจักรกลสาธารณภัยจากหน่วยงานทั้งฝ่ายพลเรือนหน่วยทหารและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนผ่า หูประสบภัยทั้งนี้ขอให้อำเภอแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้อำนวยการจังหวัดข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียยรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน